สวัสดีครับทุกคน พี่ชื่อพี่พับเองนะครับ แล้วเดี๋ยว เราจะมาเข้าสู่เรื่องของโมเมนต์ของแรงกันต่อนะครับ ก็คือเริ่มจากเลย เราเริ่มจากการที่ เรามีวัตถุอยู่ก้อนหนึ่ง ซึ่งเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับ แล้วเราดันแรงเนี่ยทั้งข้างบนข้างล่างเนี่ยที่จุดศูนย์กลางของมันเนี่ย เราจะเห็นได้ว่าซิกมา F อ่ะมันเท่ากับ0ใช่ไหมครับ โน้ตก่อนนะครับ คือไอแรงที่ผลักเนี่ยข้างบนข้างล่างเท่ากัน เราได้ว่าซิกมา F ของเรามันคือ0ครับ ซิกมา F เป็น0เราก็จะได้ว่าวัตถุชิ้นนี้ มันหยุดนิ่งหรือว่ามันมีความเร็ว ค่าคงที่ครับ ต่อมาเนี่ยสมมุติเนี่ยพี่ย้ายแรงอะ มาผลักทางจุดเนี้ยกับทางจุดเนี้ยเนี่ย มันจะได้มีค่าเหมือนกันครับ คือซิกมาเท่ากับ0แล้วพอซิกมาเท่ากับ0นะก็เหมือนเดิมครับ ก็จะได้ว่ามันหยุดนิ่งหรือว่ามีค่าความเร็วคงที่ แต่ที่แตกต่างของ2อันนี้คือชิ้นล่างเนี่ยมันมีโมเมนต์ แล้วพอมีโมเมนต์เนี่ยมันจะเกิดอะไรขึ้น เราไปดู เข้าสู่เนื้อหาของเรากันเลยครับ ก็คือโมเมนต์ของแรง โมเมนต์ของแรงเนี่ยก็คือผลคูณของแรงกับระยะตั้งฉาก จากแนวแรงจนถึงจุดหมุนครับ พี่ขอเขียนเป็นสัญลักษณ์คร่าวๆก็คือ M เนี่ยย่อมาจากโมเมนต์ และ F เนี่ยก็คือแรงครับ คูณกับ ระยะตั้งฉาก จนถึงจุดหมุนครับ แล้วหน่วยของมันเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า F ของเราเนี่ยมันหน่วยเป็นนิวตันใช่ไหมครับ คูณกับ ระยะทางเนี่ยมันก็หน่วยเป็นเมตร ถ้าตามของ SI ซึ่งก็จะได้ว่า หน่วยของอันนี้มันคือนิวตันคูณกับเมตร หรือว่านิวตันต่อเมตรนั่นเองครับ ต่อมาเนี่ยเรามาทำความรู้จักกับชนิดของโมเมนต์ครับ ชนิดของโมเมนต์เนี่ยมันแบ่งตามทิศทางการหมุน ซึ่งมีอยู่2ชนิด ก็คือตามเข็มนาฬิกากับทวนเข็มนาฬิกา วิธีการเราดูว่ามันทวนเข็มหรือตามเข็มเนี่ย เดี๋ยวพี่ลองยกตัวอย่างโจทย์ แล้วเดี๋ยวพิจารณา แล้วเดี๋ยวเราก็จะรู้เองครับว่ามันทวนเข็มหรือตามเข็ม ซึ่งพี่มี คานอันนึง ซึ่งพี่ตรึงไว้ที่จุดกึ่งกลาง คานอันนี้มีความยาว 20 เมตร แล้วก็ พี่มีคน หนักอยู่ 20 กิโล 20 กิโลนี่เบามากเลยนะครับ ให้ G ประมาณเป็น 10 ก็เรามาคำนวณโมเมนต์ของอันนี้นะครับ ซึ่งเรามีน้ำหนักยืนอยู่บนคานใช่ไหม น้ำหนักก็คือแรงก็คือ mg ซึ่งก็คือ 20 คูณกับ 10 เพราะว่า เอ้ย ใช่ครับ 20 คูณ 10 ก็ได้ว่าเป็น 200 นิวตัน แต่เมื่อเรามาคำนวณโมเมนต์เนี่ย เราก็จะได้ว่าแรง คูณกับไอระยะตั้งฉาก พี่ขอละไว้ในฐานที่เข้าใจนะ มันยาว นั่นคือ ระยะตั้งฉากจากแนวแรง จนถึงจุดหมุนครับ ซึ่งเมื่อคือระยะตรงนี้ ระยะตรงนี้ก็คือ 10 เมตร ก็ได้ว่าตรงนี้คือ 200 นิวตัน คูณกับ 10 ก็ได้ว่าเป็น 2,000 ครับ ต่อมาเรามาแบ่งชนิดของโมเมนต์กันนะครับ ซึ่งเวลาแบ่งชนิดเนี่ย อันดับแรกเนี่ย เราควรดูจุดหมุนก่อนว่าอยู่ไหน อันดับ2เนี่ย เราดูที่แรง ว่าแรงอยู่ไหน 3เนี่ย เราดูว่า แรงเนี่ยกระทำต่อวัตถุเนี่ย มันทำให้วัตถุเนี่ยหมุนไปทางทิศทางไหนครับ ก็จะเห็นได้ว่าเนี่ยเราดูจากจุดหมุนนะครับ แรงเนี่ยมันมาทางนี้ แสดงว่า มันเหมือนกดแล้วทำให้ มันหมุนไปทางนี้ครับ หรือว่าเอาจริงๆเนี่ยคือแบบเราไม่ต้องดูว่าแรงอ่ะก็ทำให้วัตถุเนี่ยมันหมุนไปทางไหน เราลองทำแบบพี่ก็ได้ครับ ก็คือ เราเริ่ม ลากตั้งแต่เนี่ยแรงจนถึงจุดหมุนนะครับ แรงจนถึงจุดหมุนเนี่ยแสดงว่ามันคือแบบนี้ ไล่ลูกศรแบบนี้เนี่ย มันคือ การที่ ลักษณะเนี่ยมันคือ ทวนเข็มครับ มันก็ทำให้เห็นได้ง่ายกว่า แต่ว่าสมมุติเนี่ย พี่ยืนทางนี้แทนเนี่ย แรงก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ เราก็ดูพิจารณาจุดหมุนดูแรง จุดหมุนอยู่นี่ แรงอยู่ตรงนี้ ซึ่งแรงเนี่ย ถ้าเราลากเนี่ยมันก็คือทางนี้ ซึ่งมันก็คือกระทำให้วัตถุมันหมุนไปทางทวนเข็มนาฬิกาครับ พอแบบนี้เราก็แยกชนิดของโมเมนต์ได้ แล้วเราก็จะบอกได้ว่าอันนี้คือชนิดทวนเข็มครับ พอเราแบ่งชนิดได้ใช่ไหมครับ เราก็จะเข้าสู่หลักของโมเมนต์ หลักของโมเมนต์เนี่ย มันคือผลรวมของโมเมนต์ทวนเข็มนาฬิกากับผลของ อ้าว พี่ตกคำ ก็คือผลรวมของโมเมนต์ ในทิศทางตามเข็มนาฬิกาด้วยครับ ซึ่งไอหลักของโมเมนต์เนี่ย มันจะใช้ได้เมื่อวัตถุมันสมดุลครับ หรือว่า คือมันไม่เหมือนกันนะครับ มันจะใช้ ตอนที่โจทย์บอกว่าเมื่อวัตถุมันสมดุลก็จะใช้หลักนี้ได้ หรือบอกว่ามันไม่หมุน คือถ้าไม่มี condition เหล่านี้ มันก็จะทำให้ไอหลักของโมเมนต์เนี่ยใช้งานไม่ได้ครับ แต่ก่อนอื่นที่เราจะ ใช้หลักของโมเมนต์เนี่ย พี่ขอ ยกตัวอย่างอย่างหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็คือพี่มีคานเหมือนเดิม และมีจุดหมุนอยู่ตรงกลาง เหมือนเดิมครับ 10 เมตร แล้วพี่กระทำแรงในทิศทาง 30 องศา ที่จุดนี้ คำถามคือโมเมนต์ของพี่มันคือเท่าไหร่ ถ้าพี่ให้ F ของพี่เนี่ยมันคือ 20 นิวตันครับ ก็จะเห็นได้ว่าอันเนี้ยมันจะแตกต่างจากอันก่อนหน้านี้ เพราะว่า แรงของเราเนี่ยมันไม่ตั้งฉากกับคาน แต่วิธีที่เราทำให้แรงมันตั้งฉากกับคานพี่เขาปั้นได้สอนเราไปแล้วครับ ถ้าเรายังนึกออก ก็คือเราต้องแตกแรงนั่นเองครับ เราก็แตกแรงเป็น2แกน เข้าแกนนี้กับแกนนี้ ซึ่งเราจะได้ว่า แรงตรงนี้ F เท่ากับ 20 cos 30 แรงตรงนี้คือ 20 sin 30 ครับ ตรงนี้เนี่ย เราก็จะบอกได้ว่าเราก็สามารถหาโมเมนต์ได้แล้วครับ โมเมนต์ก็คือ แรงคูณกับ ระยะตั้งฉากกับแนวแรงจนถึงจุดหมุน ซึ่งเราก็เอาแรง 20 ไซน์ 30 คูณกับ 10 นั่นเองครับ เราก็ได้ว่าโมเมนต์ของเราเนี่ย มันคือ 200 ไซน์ 30 ซึ่งไซน์ 30 มันคือ1/2 ก็จะได้ว่าตรงนี้ก็คือ 100 ครับ นิวตันต่อเมตร แต่ว่านะครับ มันก็ยังมีอีกวิธีหนึ่งที่เราสามารถหาโมเมนต์ได้ ก็คืออันนี้เราแตกแรงให้แรงมันตั้งฉากกับตัวคานของเราใช่ไหมครับ แต่ว่ามันก็มีอีกวิธีนั่นก็คือ เราเห็นได้ว่าตรงนี้ มัน 30 ใช่ไหมครับ เนี่ยมันคือแนวแรงมันคือทางนี้ครับ ซึ่งระยะตั้งฉากของแนวแรงเนี่ยมันคือจุดนี้ครับ พี่ลองเขียนเป็นสีแดงให้ดูนะ เนี่ยมันคือจุดนี้ครับ ระยะทางตรงนี้ ซึ่ง เราไม่รู้ สิ่งนั้นนะครับ เรารู้แค่ว่าตรงนี้มันคือ 10 แต่ว่าทาง 30 องศาเนี่ยสามารถทำให้เรารู้ได้ เพราะตรงนี้ 30 องศา และได้ว่าตรงนี้ มันคือ 10 ไซน์ 30 ครับ พอเป็นอย่างนี้เนี่ย เราก็สามารถหาโมเมนต์ได้ ก็คือ ตัว 20 นิวตันของเราเนี่ย คูณกับ 10 ไซน์ 30 ครับ ก็จะได้ว่าเห็นได้ว่าเนี่ยมันคือ 200 ไซน์ 30 เหมือนกัน ซึ่งก็สามารถใช้ได้ 2 วิธีครับ สมมุติว่าถ้าแรงเนี่ยมันไม่กระทำตั้งฉากต่อตัวคานของเราเนี่ย เราก็ใช้ 2 วิธีนี้ในการหาได้นะครับ เรามาลองทำโจทย์กันดีกว่าครับ ก็คือโจทย์เนี่ย พี่เขียนไว้ก่อนแล้ว เปลี่ยนโจทย์ดีกว่า ก็คือ พี่เปลี่ยนเป็น ให้นาย A เนี่ย มีมวล 20 กิโลกรัม แล้วก็คานเนี้ย ยาว 10 บวก x แล้วทางด้านของนาย A มี 10 เมตร นาย B เนี่ยพี่ให้มวลเปลี่ยนเป็น 30 กิโลกรัมครับ แล้ว คานนี้อยู่ในสภาพสมดุล คำถามคือระยะ x เท่าไหร่ครับ เราก็คิดได้จากกฎหลักของโมเมนต์ ก็คือพี่ขอเขียนสั้นๆก็คือทวนเท่ากับตาม หรือว่าโมเมนต์ผลรวมของโมเมนต์ทวนเท่ากับผลรวมของโมเมนต์ตามนั่นเองครับ โมเมนต์ทวนเนี่ย เราก็ดูเลยว่าอันไหนทวนอันไหนตามครับ ซึ่งอันเนี้ยเนี่ย มันลักษณะเป็นทางนี้ ซึ่งอันเนี้ยมันคือทวนครับ เราก็หาโมเมนต์ของแรงนี้ มันคือ 20 คูณกับ g ก็คือ 200 นิวตัน 200 คูณกับ 10 ก็จะได้ว่าโมเมนต์ผลรวมของโมเมนต์ทวนของเราอ่ะมันคือ 2,000 ครับ แล้วโมเมนต์ตามเนี่ย ก็คืออันนี้ครับ โมเมนต์ตามของเราอ่ะมันก็คือ 30 คูณ 10 คูณกับ x ครับ ก็จะได้ว่าเราจะหาค่า x ได้ โดยใช้หลักของโมเมนต์ x ของเรามีค่าเป็น 20 ส่วน 3 หรือว่าเป็น 6.66 เมตรครับผม เป็นไงบ้างครับ โมเมนต์ก็ไม่ยากเลยนะครับ